อันนี้ทามาบ้างหรือเปล่า
ก็เป็นโลชั่น พวกแบบทั่วไปใช่แล้วก็ถ้าเกิดทำงานแบบ
ทั่วไป
มีงานก็อาจจะมีกันแดด
อืม อันนี้ก็ที่ฉีดน้ำเนี่ยหนึ่งอย่างที่บอกเราอาจจะทาโลชั่นมาก่อนเนาะไม่ได้มาทาตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยว เราลงตัวของเราเนี่ยบางทีอาจจะแบบ กันน้ำเนี่ยโลชั่นไม่ได้กันน้ำอยู่แล้วนะครับก็เปรียบเสมือนกับว่าการทำความสะอาดผิวนะครับเปรียบเสมือนเหตุการณ์จริงว่าเราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแล้วก็ทาตัวนี้ลงได้เลยนะครับ
ทางอาบน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเช่นบางคนที่ผิวมัน
อืม
นะฮะก็แนะนำว่าอาบน้ำแล้วเช็ดตัวหมาดๆคุณลงได้เลยนะฮะถ้าคุณบอกคุณผิวแห้งเราก็แนะนำเป็นโลชั่นหรือ oil ลงก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้จะลองเป็นสีชมพูประกายทองนะครับสำหรับคนผิวขาวอยากขาวอมชมพูมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีใช้ก็บีบเพียงแค่2เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แต่ว่าวิธีการทาเนี่ยต้องไวนิดนึงนะคะเพราะว่า
อืมเดี๋ยวมันจะซึม
ใช่ของเราซึมไวนะครับเรื่องคำว่านาโนแล้วเนื้อครีมจะบางเบามากนะครับแล้วเขาก็จะซึมไว
อื ม อืม
เนี่ยค่ะทาเปรียบเสมือนโลชั่นได้เลยค่ะ
โหขาวขึ้นเลย
ใช่
เหมือนทาแป้งเลยเนาะ
แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้ไม่ใช่แป้งกับ รองพื้นผสมกันนะ อย่างที่บอกว่าจะค่อยๆซึมเข้าผิวเราเพื่อไปบำรุงนะครับอย่างตัว
อืม ค่ะ
shimmer ตรงนี้ที่บอกนะคะ จะค่อยๆซึมเข้าไปเสร็จแล้วก็จะไปสร้างคอลลาเจนให้กับผิวเรานะคะ
อืม
เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ทาดู อันนี้ก็จะอมชมพู
ใช่แต่ว่าดูขาวขึ้นเลยอะ
เห็นไหมคะ ลองดู
<laughs> แต่ว่ามันไม่เคลือบเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เคลือบแล้วเวลาเราล้างออกมันก็เป็น สีเดิม
ตัวนี้จะล็อกโมเลกุลไว้กับสบู่เท่านั้นนะคะ
อืม
เหงื่อหรือว่าฝนอะไรเงี้ยคุณลุยได้เลยเต็มที่นะคะไม่ต้องกลัวกลายเป็นคราบ
อื
อย่างที่บอกว่าควบคุมความมันนะคะป้องกันแสงแดดนะคะ
ม เอาค่ะอันนี้คือแบบมี shimmer แบบวาว
อันนี้จะเป็นชมพูสำหรับผิวขาวอยากอมชมพูนะคะถ้าสีขาวก็เหมาะผู้หญิงที่มีผิวขาวแต่อยากขาว bright ขาวมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับโอเค
อืม
ลองดู ฝั่งนี้จะลองเนื้อครีมเอง
อ๋อ
โอเคลองทาเองได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะดู มันก็จะซึมเข้าไปแล้วก็
ใช่ซึมไวอย่างที่บอกต้องไวนิดนึง
อืม
ทาให้เหมือนโลชั่นได้เลยครับ
อืม
แต่ในขณะที่เราทาอีกฝั่งหนึ่งอยู่เนี่ยเราสังเกตอีกฝั่งหนึ่งนะว่าซึมเข้าไปแล้วเห็นไหมฮะ
จะแห้ง อืม
จะเปรียบเสมือนผิวเรา
ไม่ต้องแบบรออันนี้คือทาเหมือนโลชั่นปกติแล้วก็ทาแป้ง
ใช่ คือของเราเนี่ยข้อห้ามอย่างหนึ่งคือห้ามตอก และห้ามแบบป้ายป้ายทีละนิดเพราะว่าเขาจะจับตัวเป็นแผ่นทันทีอย่างที่บอกว่าซึมไว
อ๋อ อืม อ๋อเป็นเหมือนฟิลเตอร์ที่เขาบอกว่าเป็นแบบแผ่นบางๆ
อืมใช่ แต่ของเราจะเป็นไข่มุก นาโน
5 4 3 2
Natural Jewel สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมี BB นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะสำหรับ Whitening นะคะสำหรับผิวขาวเป็นโลชั่นที่ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะด้วยสูตรซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะการซึมซาบนะคะสัมผัสแรกก็แตกต่างเพราะว่าตัวนี้นะคะสารสกัดเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทำมาจาก ผงไข่มุกแล้วก็ทองคำนะคะมีประสิทธิภาพช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเมื่อใช้ต่อเนื่องจะเห็นผลภายใน 7-15 วันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ที่ยกระดับให้กับวงการเลยเพราะว่าสามารถป้องกันในส่วนของเหงื่อนะคะแล้วก็ แดด ป้องกันทั้งเหงื่อแดดแล้วก็น้ำนะคะต่างๆคือซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะพร้อมทั้งยังโดนน้ำได้โดนเหงื่อได้โดยที่ไม่เป็นคราบด้วยค่ะ ตัวนี้มี SPF 40 ป้องกันรังสี UV นะคะจากแดดหรือสิ่งที่ทำให้ผิวของเราหมองคล้ำค่ะด้วยนวัตกรรมของการซึมซาบเร็วแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณภาพจาก ครีม whitening ค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านได้สัมผัสนะคะว่าในส่วนของครีมของเราเนี่ยเพียงสัมผัสแรกก็แตกต่างเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนการพอกโดยทั่วไปนะคะแต่ใช้ต่อเนื่องนะคะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะตัวนี้นะคะ
พอดีผมอยากจะลองสินค้านิดนึงนะครับผม
อ๋อได้ค่ะโอเคเดี๋ยวตัวนี้นะคะได้ทาครีมหรือว่าได้ทาโลชั่นมาไหมเอ่ย
ไม่ครับยังครับ
อ๋อไม่เนอะโอเค อ๋อเดี๋ยว รบกวน
ทิชชู่ไม่ต้องสต็อกสิครับ
เดี๋ยวขออนุญาตทดลองนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเช็ดหรือว่าทำความสะอาดก่อนผิวค่ะ
อันนี้เป็นน้ำแร่หรือน้ำเปล่าครับ
เป็นน้ำเปล่าค่ะ
ทำไมต้องฉีดอะครับ
น้ำเปล่าเพียงก็เหมือน อ๋อช่วยทำความสะอาดผิวอะค่ะเหมือนกับว่าเปรียบเสมือนว่าเราไม่ได้ทาอะไรมาเลยเพราะว่าปกติลูกค้าจะทาเป็นโลชั่นหรือว่าเป็น BB เป็นครีมกันแดดมานะคะทำให้เห็นผลลัพธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับผิว ตัวนี้สำหรับผิวขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทดลอง2อย่างนะคะ ตัวนี้วิธีการใช้ง่ายมากๆเลยก็คือเราเพียง หยดเพียงเมล็ดถั่วเขียวนะคะ แค่นี้เอง ค่ะ แล้วก็ ต้องทาอย่างรวดเร็วนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทาช้าเนี่ย ครีมของเราเนี่ยจะ ซึมซาบเร็วด้วยสูตรของนาโนนะคะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราทาช้าก็จะจับตัวเป็นแผ่นฟิล์มได้ง่าย ตัวนี้เนี่ยลองสัมผัสดูนะคะ เนื้อครีมจะบางเบามาก แล้วก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าขาวทันทีที่ทา แต่ว่าไม่เหมือนการพอกครีมโดยทั่วไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นการบำรุงผิวในตัวด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้แบบซึมซาบเข้าไปสู่ผิวหนังเราจะไม่เหมือนพวกทั่วไป แล้วก็สิ่งที่ดีของNatural Jewel ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าจะไม่เปื้อน สำหรับคนที่ทาครีมปกติทั่วไปเนี่ยจะชอบเลอะพวกเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยของ Natural Jewel เนี่ยจะไม่เลอะ เพราะว่าตัวนี้จะมี เป็นธรรมชาติอะค่ะ ค่ะ เวลาที่เราไปโดนหรือไปอะไรเงี้ยมันซึมเข้าไปแล้วเราก็จะไม่รู้สึกว่า หนักหรือผิวจะรู้สึกมันอะไรเยอะ
อันนี้มี วิงวิงด้วยครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตัวนี้
ที่เป็นประกาย
เป็น อ๋อตัวนี้เป็นโกอะค่ะ โกทำมาจากทองคำบริสุทธิ์นะคะ ตัวนี้จะให้ผิวสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยให้แบบผิวที่เป็นพวก กระฝ้าตัวนี้ค่ะทำให้ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำแล้วก็พวกรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิว ซึ่งตัวนี้สามารถใช้กับผิวหน้าของเราได้ด้วย เรียกว่า
อืม
อ่อนโยนเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
อันนี้ใช้กับหน้าหรือใช้กับผิวกาย
ใช้กับผิวกายค่ะ แต่ว่าสามารถใช้กับผิวหน้าได้ด้วย เพราะว่าซึมซาบเร็วแล้วก็เป็นธรรมชาติอะค่ะ
อ๋อ
คือสำหรับเด็กเล็กยังสามารถใช้ได้อะค่ะ ตัวนี้คือเรียกว่าธรรมชาติมากๆเลย หอมไหมคะ
หอม
ค่ะ โอเค
กลิ่นหอมนี่คือ
กลิ่นหอมนี่เป็นสูตรของ Natural Jewel อะค่ะ จะติดทนนานแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะนะคะ
อันนี้กันแดดเท่าไหร่คะ
กันแดด SPF 40 ค่ะ
กันน้ำไหมคะ
กันน้ำค่ะ กันน้ำกันเหงื่อเดี๋ยวลองทดลองให้ดูสมมติว่าตรงนี้นะคะ เราทาไปแล้วนะคะเอาออกจากบ้านแล้วเราก็โดนฝนหรือว่าเราโดนพวกเหงื่อนะคะ ตัวนี้ ปกติเนี่ยการซึมซาบเนี่ยจะเป็นคราบนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่เป็นคราบเราเช็ดได้เรียกว่าเหมือนกับเราทาแป้ง ปิดไปได้เลยตรงนี้เหมือนกับ เราไม่ได้ทาอะไรมาเลย เหมือนกับไม่โดนน้ำเลยนะคะ
แล้วเวลาทานี่คือต้องตบไหม
ไม่ต้องตบค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องตบเลย เพราะว่าจะเป็นแผ่นฟิล์มเกาะกันก็คือเราจะต้องทาให้เร็ว ตัวนี้พอทาให้เร็วปุ๊บก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วนะคะ
ผมขอดูแพ็กเกจจิ้งหน่อยนะ
อ๋อ แพคเกจจิ้งโอเค ตัวนี้นะคะ จะเป็นขนาด 75 กรัมนะคะ ราคา 859 บาทนะคะลืมบอกไปว่าตัวนี้นะคะ จะมีความหมายนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ของเรานะคะ เรียกว่าเป็นธรรมชาตินะคะทำจากสารสกัดจากธรรมชาติจะเป็นตัวดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นหัวใจของความงามนะคะ เรียกได้ว่าสวยแล้วก็ธรรมชาติด้วย ลองดูแพ็กเกจได้นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด 150 กรัม ราคา 1,295 บาท ทำไมถึงต้องเป็นตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวใหญ่เนี่ย คือว่าตัวเล็กเนี่ยเราสำหรับคนที่ใช้แล้วก็ทดลองหรือว่าอยากลองใช้ดูแต่ถ้าเกิดว่าปกติเราใช้เป็นประจำเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้จะคุ้มค่ามากเลย เพราะว่าใช้ได้นานค่ะ
อืม อืม
ลองเปรียบเทียบกันดูได้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะให้ทดลอง
มันจะเป็นเบจ
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเบส
ประกายทอง
โอเค เป็นเบสประกายทองนะคะ จะมีเหมือนกัน ขออนุญาตนะคะ ลองเช็ดดูนะ
ทาเลยได้ค่ะทาเลย
อ๋อทาเลย โอเค ถ้าเกิดว่าไม่เช็ดออกตัวนี้ก็สามารถทาได้เลยเหมือนกัน เผื่อแบบบางทีทาโลชั่นแต่โลชั่นคงไม่ติด
อืม
ผิวเราเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเรียบเนียน พอๆกันนะคะที่ว่าจะมี
ถ้าเกิด ผมเป็นคนผิวแห้งอะค่ะต้องทำยังไงหมายถึงว่า
คนผิวแห้งสามารถทาโลชั่นหรือว่าทา oil ลงก่อนได้ตามปกติ แล้วก็ทาตัว
ก็คือว่าสามารถทาครีมบำรุงทั่วไปได้เลย
ใช่ค่ะ คือใช้ทุกอย่างได้ตามปกติ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้เหมือนแบบเป็นครีมกันแดดได้ด้วยในตัว
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอันนี้จะขาวขึ้นไหมคะ
ขาวขึ้นค่ะ ใช้ติดต่อกันภายใน 7-14 วันนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะเห็นผลนะคะ
อืม
ตัวนี้จะไม่แบบเคลือบหลอกด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าใช้แล้วก็บำรุงผิวเข้าไปในตัว ก็คือให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น
อ๋อ อือฮะ
ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ค่ะ
โอเคค่ะ